สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชัญนิษฐ์ ศรีเหรานุกูล นิสิตคณะวิทยาศาสตร์ภาควิชาชีวเคมี วันนี้จะมานำเสนอโปรเจกต์ในหัวข้อ การสลายสารเคมีกำจัดแมลงกลุ่มคาร์บาเมต โดย carbamate hydrolase CfdJ ใน Escherichia coli BL21 DE3 ค่ะ เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าการใช้ยาฆ่าแมลงส่งผลให้เกิดการตกค้างทั้งในผลผลิตทางการเกษตรและในสิ่งแวดล้อม ซึ่งล้วนมีความเป็นพิษต่อสิ่งมีชีวิต โดยทั่วไปยาฆ่าแมลงแบ่งออกเป็น 4 ประเภท แต่หนึ่งในประเภทที่มีความรุนแรงและคงทนในสิ่งแวดล้อม คือคาร์บาเมต คาร์บาเมตแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มตามความแตกต่างในตำแหน่ง R1 ของโครงสร้าง ซึ่งคาร์บาเมตเป็นยาฆ่าแมลงที่มีประสิทธิภาพสูง ทำให้มีการใช้กันอย่างกว้างขวาง แต่ความเป็นพิษของมันนั้นยังส่งผลต่อ non-target organism อีกด้วย ดังนั้นสิ่งแวดล้อมที่ได้รับการปนเปื้อนควรได้รับการบำบัด Bioremediation หรือการบำบัดสารพิษทางชีวภาพ คือการประยุกต์ใช้กระบวนการทางชีวภาพของจุลินทรีย์หรือพืช ในการย่อยสลายหรือเปลี่ยนรูปสารพิษ เพื่อบำบัดความเป็นพิษของสารนั้น ซึ่งเป็นวิธีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและมีประสิทธิภาพอีกด้วยค่ะ ที่ผ่านมามีงานวิจัยที่ศึกษาดินบริเวณที่มีการปนเปื้อนคาร์บาเมต พบว่ามีแบคทีเรียที่สามารถเจริญและย่อยสารพิษตกค้างนี้ได้ เนื่องจากแบคทีเรียนี้ผลิตเอนไซม์ carbamate hydrolase CfdJ ที่สามารถตัดพันธะเอสเทอร์ของคาร์บาเมตได้ Synthetic Biology เป็นเทคโนโลยีที่ได้รับการพัฒนาให้มีความก้าวหน้า และถือเป็นมิติใหม่ของเทคโนโลยีชีวภาพสมัยใหม่ เพื่อสามารถปรับปรุง แก้ไข ดัดแปลงพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตได้ โดยในงานวิจัยนี้สนใจที่จะนำยีนเข้ารหัสเป็นเอนไซม์ carbamate hydrolase CfdJ ผ่านเทคนิคทางอณูชีววิทยาร่วมกับโปรแกรม SnapGene สร้าง Synthetic E. coli BL21 DE3 ที่มียีนดังกล่าว ผ่าน Small Scale Production ได้เป็น Synthetic Carbamate Hydrolase CfdJ และเมื่อนำมาทดสอบประสิทธิภาพในการทำงานของเอนไซม์ต่อสารตั้งต้นคาร์บาริล ซึ่งเป็นคาร์บาเมตชนิดหนึ่ง ด้วยเทคนิค HPLC หรือการแยกสารโดยโครมาโตกราฟีของเหลวสมรรถนะสูง ได้ผลดังภาพ ภาพ HPLC Profile ณ เวลาที่ 10.3 นาที แสดง peak ของคาร์บาริลที่เป็น substrate ลดลงคิดเป็น 50% ภายในเวลา 24 ชั่วโมง ซึ่ง Maximum Degradation ของ Biotic Control มีค่าเพียง 10%เท่านั้น โดย Product ที่ได้คือ 1-naphthol แสดงณเวลาที่ 11.4 นาที ดังนั้น การใช้เอนไซม์ carbamate hydrolase CfdJ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีสำหรับการบำบัดยาฆ่าแมลงคาร์บาเมตที่ปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมค่ะ ขอบคุณค่ะ